นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of No สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้จะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอ ตามมาดูกันเลยครับ ประวัติความเป็นมาของเวสป้า เวสป้านั้นเกิดที่เมืองฟลอเรนซ์ แต่เดิมทีต้นกำเนิดของเวสป้าที่แท้จริงคือเมืองปอนเตเดรา นับว่าเป็นเมืองอุตสาหกรรมในแคว้นทัสกานี ซึ่งเป็นที่ตั้งโรงงานของบริษัท พี อาร์ จี โอ ซึ่งในปัจจุบันเป็นเมืองเล็กๆที่ชื่อไม่คุ้นหูนักท่องเที่ยวเท่าไหร่นัก แต่สำหรับคนรักเวสป้า นี่คือเป้าหมายที่ห้ามพลาดเลยครับเวสป้าไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ แต่เป็นไอดอลทางการออกแบบยานพาหนะ ที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีความคิดสร้างสรรค์ ความน่าสนใจของเวสป้านั้นไม่ได้เป็นแค่สัญลักษณ์ของประเทศอิตาลีนะครับ แต่มันยังข้ามน้ำข้ามทะเล โอนสัญชาติชีวิตในเมืองไทยนานนับหลายสิบปี เราพบเห็นเวสป้าได้ตามตลาดนัด หรือพวกโปสเตอร์โฆษณายุคเก่า และก็ไม่เว้นแม้กระทั่งโรงรถของนักสะสมมอเตอร์ไซค์คลาสสิก ราวกับว่าเวสป้านั้นเป็นส่วนหนึ่งของคนไทยมาอย่างยาวนานจริงๆครับว่ากันด้วยโรงงาน พี อาร์ จี โอ ไม่ต่างจากโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไป ที่สำคัญคือการอนุรักษ์เรื่องราวและขั้นตอนในการผลิตเวสป้าไว้เหมือนเดิม รู้ไหมครับว่าขั้นตอนการประกอบเวสป้าคันหนึ่งจะเริ่มจากโครงแผ่นเหล็กคุณภาพสูง นำมาขึ้นรูปเป็นทรง และประกอบเข้าเป็นเฟรม จากนั้นพ่นสีตามลวดลายที่กำหนด แล้วประกอบเข้ากับเครื่องยนต์ รวมถึงส่วนประกอบอื่นๆ เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเวสป้า คือวิธีการผลิตที่เน้นใช้มนุษย์ เช่น การพ่นสีตัวถัง แต่ในขณะที่โรงงานมอเตอร์ไซค์แบรนด์อื่นๆ มักจะใช้เครื่องยนต์ในการพ่นสีทั้งหมด แต่เวสป้านั้นจะใช้พนักงานพ่นสีทับลงไป สามถึงสี่ ชั้น ก่อนส่งไปประกอบต่อ อีกส่วนที่โดดเด่นของเวสป้านะครับ นั่นก็คือการใช้เหล็ก เป็นส่วนประกอบหลักในตัวถัง แต่ในขณะที่แบรนด์อื่นๆ จะใช้พลาสติกมาประกอบ เพื่อลดต้นทุน แต่สามารถผลิตได้มากขึ้นครับ ต่อไปผมจะมาพูดถึง รถรุ่นแรกของเวสป้ากันบ้างครับ รุ่นแรกมีสกูตเตอร์ขนาดเล็ก ที่ใช้เป็นโครงสร้างตัวถังแบบชั้นเดียวแทน หลังจากผลิตรถรุ่นดังกล่าวได้ประมาณ หนึ่งร้อย คัน จึงได้มีการลงมือผลิต รถรุ่นใหม่ที่ใช้ชื่อว่า Vespa Watch รถรุ่นนี้มีความก้าวหน้าทั้งในด้านรูปทรง และในด้านวิศวกรรม ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นต้นแบบของ เวสป้า ที่มีการวางจำหน่ายในท้องตลาด จนถึงกลางศตวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สกูตเตอร์รุ่นแรกที่มีขนาดเครื่องยนต์เพียง เก้าสิบแปด ซีซี ต่อมาได้มีการพัฒนาให้มีขนาดเพิ่มมากขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี และสูงสุดถึง สองร้อย ซีซี ตามลำดับไปครับ และวันนี้ Car of No ก็ขอตัวลาไปก่อน ครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามด้วยนะครับ